การหัดขี่ม้าแบบทิเบตทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรมากกว่าที่คิด ผมเดินทางแข่งกับเวลาเพื่อค้นหาวิธีการดำเนินชีวิตของคนจีนโบราณ เดินทางล่องไปตามแม่น้ำสองสายหลัก ผมจะเผยให้เห็นถึงมรดกที่มีชีวิตของคนจีน การสูญสลายของหมู่บ้านต่างๆพร้อมกับวัฒนธรรมประจำถิ่นที่เกิดขึ้นรายวัน ทำให้ผมต้องเริ่มทำสิ่งเหล่านี้ก่อนที่มันจะสายไปผมแฮร์รี่หยวนและนี่คือรายการ Route Awakening ผมอยู่ที่ความสูง สี่พัน เมตรเหนือระดับน้ำทะเลคลุกคลีอยู่กับวัฒนธรรมทิเบต และข้างหลังผมนี่ก็คือหมู่บ้านชาวทิเบตที่เล่าให้ผมฟังว่าการลากหินขึ้นไปบนยอดเขานั้นสำคัญมากเพราะมันคือการขอพรให้ทุกคนนั้นโชคดี ผมอยู่ในต้าเฉิงเขตปกครองหนึ่งในมณฑลเสฉวนแต่ผมยังเรียกชื่อเมืองนี้ได้ไม่เต็มปากนะ เพราะมันยังอยู่ระหว่างการขอเปลี่ยนชื่อ เมืองที่ตั้งอยู่ชายขอบประเทศทิเบตรู้จักกันในนามแคว้นคาม ตอนนั้นผมไม่มีแผนที่จะสร้างห้องพักแต่อยากจะทำเป็นที่รับรองเล็กๆแต่ผมก็สังเกตเห็นนักท่องเที่ยวที่เดินเตร่ๆมาอยู่ตามถนนโดยไม่รู้ว่าจะพักที่ไหนผมเลยชวนเข้ามาพักที่บ้านของผมแล้วผมก็ค่อยๆเปลี่ยนที่นี่เป็นโฮมสเตย์ บางคนเรียกมันว่าหอพักแต่สำหรับผมมันเป็นโฮมสเตย์เสมอแหละครับ ที่ความสูงมากกว่า สี่พัน เมตรจากระดับน้ำทะเลอากาศเบาบางถึงแม้จะเป็นช่วงหน้าร้อนอากาศก็ยังค่อนข้างหนาว วิถีชีวิตดั้งเดิมเหมาะที่สุดแล้วสำหรับการอยู่บนที่สูง ยกตัวอย่างเช่นชาเนย เราดื่มมันเพื่อให้มันผ่านหน้าหนาวที่โหดร้ายไปได้มันหนาวมากเลยอุณหภูมิอยู่ที่เอ่อลดต่ำกว่า ยี่สิบ องศาวิถีชีวิตดั้งเดิมจะช่วยให้พวกเราปรับตัวให้เข้ากับสภาพเหล่านี้ได้และวิถีชีวิตเหล่านี้ก็เป็นภูมิปัญญาที่ส่งมาจากรุ่นสู่รุ่นนั่นเอง อืม เราถึงได้อยู่มาถึงเอ่อจนป่านนี้ได้
中午吃一顿，下午
หอพักผสมผสานระหว่างวิถีดั้งเดิมและความคิดของทาชินั่นเอง
这个
เออผมคิดและออกแบบที่นี่เองช่างไม้ไม่สามารถทำในสิ่งที่ผมคิดได้ผมเลยทำมันเองอะนะเลื่อยทาสีและก็เหลาไม้ผมอยากให้มันเป็นแบบเออธรรมชาติ สร้างด้วยไม้ทั้งหมดเลย มันก็จะดูเหมือนอยู่ในธรรมชาตินั่นแหละเพราะว่าทุกอย่างทำมาจากธรรมชาติ
生态。
ทาชิเติบโตมากับธรรมชาติ เขาเป็นพวกเลี้ยงสัตว์เร่ร่อนจนกระทั่งเขาได้แต่งงาน
人都是
ครอบครัวผมเดินทางเร่ร่อนไปเรื่อยอาศัยอยู่ตามทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ใกล้สนามบินนั่นแหละคือบ้านของผม
老家。
เขาเลิกอาชีพเลี้ยงสัตว์เล่ร่อนหลังจากแต่งงานเข้ามาในครอบครัวของภรรยาและลงหลักปักฐานอยู่ในบ้านของพวกเขา เวลาแต่งงานเป็นครอบครัวตามประเพณีเราลูกคนโตจะเป็นหัวหน้าครอบครัวไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็ตาม ผมเป็นลูกคนที่สามพอแต่งงานแล้วก็เลยออกมาภรรยาผมเป็นลูกคนโตดังนั้นผมจึงต้องแต่งเข้ามาในครอบครัวของเธอผมตั้งรกรากอยู่ที่นี่เพื่อเลี้ยงลูกของผมใช้ชีวิตและก็ทำงานที่นี่ตั้งแต่นั้นมาเลยทาชิเป็นชาวคามเป็นคนทิเบตจากแคว้นคามและรักในมรดกที่เป็นของทิเบต แนวคิดที่ใช้วิถีชีวิตใหม่ๆเปลี่ยนแปลงสังคมที่นี่สิ่งของเก่าแก่และค่านิยมหลายอย่างสูญหายไปกับวิถีชีวิตที่ทันสมัยหลายๆอย่างได้หายไปของโบราณก็ ก็หาไม่ได้แล้วและเรายังปล่อยให้พวกมันหายไปอีก ผมพยายามทำหน้าที่ของผมผมเก็บของที่คนอื่นโยนทิ้งนี่คือปืนยาวของทิเบตนะ ผมพยายามจะเก็บของเก่าแก่ไว้ให้ดีให้ได้มากที่สุด โอ้โหนี่คือปืนยาวเนี่ยแหละปืนยาวทิเบตหนึ่งในข้าวของที่เขาค้นพบคือปืนไฟโบราณ สายชนวนอยู่ตรงนี้ นี่จุดมัน อืมแล้วก็เหนี่ยวไกช้าๆใส่ดินปืนตรงนี้พอสายชนวนมันต่ำลงก็ยิงมันออกมา งั้นผมขอเหนี่ยวไกหน่อยได้ไหมพอคุณเหนี่ยวไกชนวนมันจะตกมาอยู่ข้างในแล้วถ้าฝนตกมันก็ไม่มีที่กันฝนนะนะ ปืนยาวนี้อายุมากกว่าสองร้อยปีนะ
แล้วก็ปิ้ว
ผมซื้อของเก่าแก่พวกนี้ทั้งหมดแต่ผมไม่รู้ว่าพวกมันผลิตยังไงวิธีการและทักษะในการผลิตของเหล่านี้ได้สูญหายไปจากเราตลอดกาลแล้วนะ เราไม่รู้วิธีการผลิต อืม อืมนี่แอบคันนะ <laughs> เออขับไปหน่อยนะ มันต้องแน่นนะนะดึงแขนแบบนี้เหรอนี่ดึงออกนี่เอาแขนออกมาอืม
ดึงแบบนี้เหรอ อ๋อ
เวลาร้อนคุณสามารถพับแขนข้างหนึ่งลงมาแบบนี้ได้
อันนี้อาจจะเป็นถุงมือเมื่อเวลาคุณขี่ม้าแล้วก็มือนี้ก็ว่าง
เวลามีแขกมาเยี่ยมเราจะเอาแขนเสื้อพาดบนไหล่แบบนี้นี่แบบนี้แหละ
โอ้ โอ้
อืม
ทำไมเราถึงใส่เป็นแบบนี้ล่ะครับ
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ชอบแบบมัดเอวอ่ะ
อืม
อืม
อ๋อ
เหมาะสำหรับการทำไร่ทำนาถ้าใส่แบบนี้แสดงว่าเราให้เกียรติแขกนี่เป็นงานฝีมือนะหลายคนไม่รู้วิธีการเย็บนี้แล้วด้วย
อืม อืม อืม
เราไม่รู้ว่าใครเออผลิตขึ้นมาแล้วก็เย็บมันยังไงหนึ่งในประโยชน์ของเสื้อที่ใส่ได้หลายแบบก็คือการขี่ม้ากีฬาที่โด่งดังในซีกโลกนี้ ทาชิและดาเกอร์พาผมไปพบผู้ที่สามารถสอนผมได้
หวัดดีแฮร์รี่หวัดดี
โอ้ เขาอยากเรียนขี่ม้ากับนายอะเนาะอืมอืมอ๋อ
โอเค
เออเขาบอกว่าโอเคโอเค
อ๋อ อ๋อโอเคเหรออ๋อได้เลยอืม
ปู่ของผมชอบขี่ม้ามากเลย ปู่สอนพ่อของผมขี่ม้า
อืม
แล้วพ่อก็สอนผม ผมชอบมันมากเลยครับ ในอนาคตผมจะสอนลูกของผมบ้าง บางทีเขาอาจจะชอบเหมือนผมเหมือนกันนะครับ ผมก็เริ่มหัดขี่ม้าตั้งแต่อายุสิบเอ็ดขวบ แล้วพอผมอายุสิบหก ก็เริ่มขี่ม้าแบบผาดโผนกับเขาบ้างแล้วนะครับ
พื้นที่ชานเมืองอันเงียบสงบแห่งนี้เคยเกิดสงครามมาแล้วหลายครั้ง ชาวคามเป็นนักรบที่กล้าหาญ มีชื่อเสียงด้านทักษะการขี่ม้า และการต่อสู้อย่างกล้าหาญบนหลังม้า อังหวังลูซุยแสดงการผาดโผนเป็นน้ำจิ้มให้ผมดู
มีหลายเหตุผลที่เราทำสิ่งนี้มานานแล้วตอนจีซา ทำของตกระหว่างสู้รบ
อืม
แทนที่จะเสียเวลาลงไปเก็บมันนะครับ
อ๋อฮะ
เขาใช้วิธีนี้ ต่อมาก็เป็นเรื่องยิงธนู ตอนที่ผมยิงธนูนั้น
อืม
มันสุดยอดมากเลยครับ
ตอนที่ยิงธนูเนี่ยนะ
ความชอบที่สุดเอ่อของผมก็คือ การขี่ม้านี่แหละครับ ที่ที่ผมชอบก็คือ ทุ่งเลี้ยงสัตว์นี่อีกด้วย และนี่ก็คือ ทุ่งเลี้ยงสัตว์ที่ผมพูดถึงนะครับ
อืม ที่นี่คือหลังคาของโลก กับฉากหลังที่วิเศษนี้ ผมคิดว่าผมสามารถขี่ม้าแบบชาวคามได้
เก็บฮาดา
อ๋อฮะ
แบบนี้บางคนก็เก็บมันแบบนี้นะครับ
อ๋อ
มันไม่เหมือนกันสักทีเดียว แล้วแต่คนจะเก็บกันนะครับ
ว้าวเยี่ยมเลย
เวลาหลบลูกธนู ก็ต้องเอียงตัวลงไปแบบนี้
อ๋อวันนี้ผมจะได้เรียนสองแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมดีเลย ด้วยเวลาอันน้อยนิดที่ผมมีผมจึงอยากเรียนแค่สองทักษะผาดโผนนี้ก่อน เออบิดบิด อ๋อ
ถูกต้องใช่ถูกต้องนั่นเป็นท่าแรก
โอเค อืม อ๋อ ผมชักห่วงไอ้น้องชายของผมแล้วสิตอนนี้ โอ้ โอ้โอ้ย อ๋อ ตรงนี้นะ อืมอ๋อ มันไม่ง่ายเลยนะเนี่ยลองดูสิ อ๋อ อืมอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ เออหยุด นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ผมขี่ม้าแต่เวลาเขาทำมันดูง่ายกว่าเยอะเลย เห็นได้ชัดเลยว่ามันไม่ง่ายเลยผมกลัวนะจริงๆม้าตัวนี้ก็รับน้ำหนักผมได้ไม่ไหวเท่าไหร่ท่าที่สองนี้จะต้องเอนตัวไปข้างหลังพวกเขามืออาชีพนะสามารถเอนหลังลงได้ต่ำมากเลยแต่ผมเออ คงไม่ทำวันนี้ โอ้ ม้าแข่งตัวนี้เป็นพันธุ์ผสมทิเบตกับมองโกเลีย อ๋อ <laughs> ท้าทายมากเลย ม้าที่นี่จะมีรูปร่างกำยำและปรับตัวได้ดีกับที่สูง โอ้โอ้ โอ้ นี่มันยากมากเลยโดยเฉพาะเวลาที่ไม่ได้ใส่รองเท้าบูทคาวบอยนะตอนนี้ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมพวกคาวบอยถึงต้องใส่รองเท้าบูทผมใส่รองเท้าผ้าใบแล้วขนมันก็ค่อยๆทิ่มเข้ามาที่ข้อเท้าผมตลอดเวลาเลยอะ นี่เหรอ อ๋อ โชคไม่ดีการฝึกของผมต้องชะงักลง พายุหน้าร้อนมาเยือนซีกโลกนี้โดยไม่มีปี่มีขลุ่ยสภาพอากาศคาดเดาไม่ได้เลยคงต้องใช้เวลาฝึกหลายปีเลยล่ะผมว่าการหัดขี่ม้าของผมคงจบลงแล้วล่ะ การเริ่มต้นเข้าไปสัมผัสวัฒนธรรมทิเบตของผมเริ่มพบอะไรแปลกๆขึ้นเรื่อยๆไม่เคยคิดเลยว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางของผม ในการเดินทางออกสำรวจวัฒนธรรมโบราณของจีนของผมมาถึงที่เต้าเฉิงเขตปกครองที่เป็นจุดที่แม่น้ำหลายสายไหลผ่าน ที่ราบสูงทิเบตเป็นต้นกำเนิดแม่น้ำแยงซีเกียงแม่น้ำที่ยาวที่สุดของจีน นี่เป็นบ้านเกิดดั้งเดิมของชาวคามกลุ่มชาติพันธุ์ทิเบต แผ่นดินของพวกเขาเคยถูกปกคลุมไปด้วยป่าทึบไม้ถูกทำเป็นของใช้ในครัวเรือนโดยการจัดสรรพื้นที่ให้สามารถใช้ประโยชน์ได้มากที่สุด
นี่คือบ้านของผม
อ๋อ บ้านที่นี่มีสามชั้นชั้นล่างสุดเป็นที่เลี้ยงสัตว์ คุณเลี้ยงไว้กินหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ครับพวกเราไม่กินมันความเชื่อของชาวทิเบตคือห้ามฆ่ามันนะครับ
อืม ชั้นบนสุดเอาไว้เก็บหญ้าแห้งชั้นกลางบนชั้นสองเป็นที่อยู่ของมนุษย์ กำแพงเป็นหินแข็งป้องกันสภาพอากาศและพวกขโมย มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวเมื่อประตูใหญ่ถูกปิดบ้านก็เป็นที่ที่ปลอดภัย บ้านคุณอายุเท่าไหร่แล้วเหรอ
บ้านผมอายุมากกว่าร้อยปีแล้วครับ
การใช้ชีวิตในครัวเรือนแบบดั้งเดิมมีศูนย์กลางอยู่ที่ครอบครัวแต่ชีวิตความเป็นอยู่แบบสังคมเมืองเริ่มมีปรากฏให้เห็นที่นี่แล้วบ้างส่วนหนึ่งมีสาเหตุมาจากนโยบายตั้งรกรากใหม่ที่ก่อให้เกิดความขัดแย้งในบ้านที่ทันสมัยของพี่ชายลูซุยยังคงผูกพันกับของโบราณอย่างศิลปะศักดิ์สิทธิ์ทังก้า
สวัสดีครับ
เออ อืมสวัสดีที่คุณวาดเหรอ อืมคุณวาดเองเหรอเนี่ยทังก้า
ใช่ผมระบายสีทังก้านี้ผมเริ่มเรียนศิลปะการระบายสีทังก้าตอนเอ่ออายุสิบสี่นะครับตอนนั้นยังเป็นเด็กอยู่เลย
อืมทังก้า อืมทังก้าเป็นทั้งภาพวาดและข้อความที่ถ่ายทอดคำสอนทางพุทธศาสนา รูปแบบศิลปะเก่าแก่อย่างหนึ่งที่ได้รับอิทธิพลมาจากจีนอินเดียและเนปาล เบื้องหลังงานศิลปะเป็นความเชื่อทางศาสนาของศิลปิน
ผมใช้เวลาประมาณเจ็ดปีในอินเดียและอีกสามปีในเนปาลเพื่อเรียนรู้การวาดภาพทังก้านอกจากนั้นก็ยังมีไปอัมโดหลายปี ยูนานหรือแม้แต่ลาซาเพื่อให้เข้าใจการวาดภาพทั้งทังก้ามากขึ้นนะครับ ผมชอบมันมากเลยก็เลยเรียนมาตลอดครับผม ผมอยากจะเข้าใจศิลปะทังก้าให้มากกว่านี้ และผมก็ชอบเขานะครับ ผมชอบที่จะวาดเขาแบบนี้
มันไม่ใช่ศิลปะตลาดตลาดทั่วไปมันมีขั้นตอนและกระบวนการที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ทุกภาพจะถูกร่างออกมาในสัดส่วนเฉพาะวัดโดยใช้ตารางและจะต้องทาสีอย่างน้อยสามครั้ง สำหรับภาพดอกไม้อาจจะมากกว่าสามเพื่อให้ดูมันโดดเด่นขึ้น เฉพาะการทาสีก็ใช้เวลาแทบทั้งวันในการผสมสี แต่เดิมสีพวกนี้ทำมาจากวัตถุดิบธรรมชาติ เช่นเปลือกไม้ หิน และดอกไม้ ช่วงเวลาที่เป็นเกียรติที่สุดในการวาดภาพทางก้าก็คือ ตอนวาดดวงตาศิลปินจะวาดตาได้ ก็ต่อเมื่อชำระร่างกายและทำพุทธบูชาแล้วเท่านั้น
จริงๆแล้วเอ่อการวาดภาพทังก้าเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของพวกเรานะครับ ซึ่งผมชอบการวาดภาพระบายสี มันเป็นสิ่งที่น่าพึงพอใจมาก แต่ผมได้รู้ว่า ผมมีส่วนได้รักษาวัฒนธรรมทางการวาดภาพทังก้า และจะได้ส่งมันต่อให้ในรุ่นถัดไป
เมื่อไม่กี่ปีมานี้ทังก้าเป็นที่ต้องการของเศรษฐีชาวจีน แต่สำหรับศิลปินที่แท้จริง มันไม่ใช่เรื่องของเงิน แต่เป็นการเข้าถึงศาสนา เช่นเดียวกับการตามหาสมุนไพรทิเบตที่ชื่อถังเช่า มันดูเหมือนหลอดตากแห้ง กระทั่งลูซุยให้ผมลองหามัน พวกเรากำลังตามหาถังเช่า ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
เดี๋ยวผมหาให้ดูอันหนึ่งเอาไหมครับ ดีไหม
อ๋อโอเค
ตรงนี้เนี่ยมีอันหนึ่ง
โอ้โอ้
นี่เห็นไหมครับ
โอ้ โอ้ โอ้นี่ถังเช่าเหรอเนี่ย
ใช่
เออมันดูแปลกมากเลย
ใช่
แล้วคุณขุดมันยังไงอะ
สำหรับผม ผมทำแบบนี้
นี่คือถังเช่านะที่รู้จักกันว่าหญ้าหนอนในภาษาจีน ในหน้าหนาวมันจะเออเป็นหนอน และในหน้าร้อนมันจะเป็นหญ้าครับ แล้วก็มันเป็นยารักษาโรคได้ด้วย คุณเรียกมันว่ายังไงในภาษาทิเบตอะ
ภาษาทิเบต ยัสซากันบู
ยัสซากันบู
ถูกต้อง
มันหมายความว่ายังไง
ยัสซาหมายถึงหญ้าหน้าร้อน
อืม
กันบูหมายถึงหนอนหน้าหนาว ความหมายเดียวกันนะครับ
แคว้นนี้มีฉายาว่าเป็นหลังคาของโลก เพราะมันอยู่จุดสูงที่สุด และนี่เป็นที่ที่พวกเลี้ยงสัตว์เร่ร่อนชาวทิเบตชื่นชอบในฤดูร้อน
ถึงแล้วครับ ผมคิดถึงชีวิตผมเมื่อก่อนจังเลย ในอดีต ครอบครัวของผมส่วนใหญ่เป็นคนเลี้ยงสัตว์เร่ร่อน พวกเขามีความสุขกันอย่างมากๆเลยครับ
ทาชิพาผมไปดูชีวิตที่เขารักมากที่สุด เขาพามาเยี่ยมพี่เขยของเขา คนเลี้ยงสัตว์เร่ร่อน ชื่อลูซุย พวกเขารอเราอยู่ ดรี หรือจามารีตัวเมียถูกรีดนมอยู่
สำหรับชาวทิเบต จามรีเป็นสัตว์ที่สำคัญที่สุดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเนย ชีส หรือว่าเสื้อผ้า มันทำมาจากจามรีทั้งนั้น มันจึงเป็นสัตว์ที่เราชอบมากที่สุด มันเปรียบเสมือนสมาชิกในครอบครัวของเราเลยครับผม
จามารีถูกล่อให้อยู่กับลูกของมัน จะได้ทำให้น้ำนมไหลออกมาง่ายขึ้น ทำไมคุณถึงเอาเกลือให้มันล่ะครับ
เพื่อให้มันใจเย็นลงครับ
อ๋อ
ให้มันนิดเดียวแล้วก็ดึงออกมา
อ๋อ อ๋อ เอาละ วู้ฮู้ ดูสิ ต้องแน่ใจว่าได้บีบนมออกจากหัวนมทั้งหมดสี่หัวแล้ว พวกเขาสวดมนต์ไปด้วย มันดูเหมือนกับเสียงสวดมนต์ที่ทำให้จามรีสงบ ในขณะที่เขาสวดเราก็จะดึงเอ่อบีบ บีบ บีบ แล้วก็บีบเป็นจังหวะนะ มันก็จะทำให้เราสงบไปด้วย ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมพวกเขาถึงรักการรีดนมจากจามรี นี่แหละ ผมได้เช็คเอาสิ่งที่ผมอยากจะทำออกไปแล้วหนึ่งอย่างนะ เนี่ยแหละสิ่งที่ผมจะทำ มาดูกันต่อว่าผมจะทำอะไร พวกเขากำลังปล่อยจามรีไปรวมกับพวก แล้วก็แบ่งมันออกมาเป็นกลุ่มๆ เพื่อที่จะพาไปที่ทุ่งหญ้า แล้วพวกเขาจะทำมันบนหลังม้า ถึงเวลาทำเนยจากจามรี โอ้โอ ใช้นมเยอะมากเลย
คุณต้องคนเวลาครึ่งชั่วโมง
ต้องคนอยู่อย่างนี้ครึ่งชั่วโมง ผมจะไม่ขอคนคนเดียวตลอดครึ่งชั่วโมงแน่ ใครก็ตามที่เป็นคนมาคนเนยคนแรก คนแรกที่มาคนเนย น่านับถือจริงๆเลย นับถือมาก โอ้โอ อืม
ครีมมันจะขึ้นมาข้างบน
อืม
ตอนนี้คุณต้องกวนไปอย่าหยุดเลย
อ๋อ
我木你别名哈，记账喽。
เออไม่ผมทำไม่ได้ <laughs> เออ
มันกระเด็นออกมาแล้ว
ผมมีความชื่นชอบใหม่เกี่ยวกับเนย อืมเสร็จแล้ว เนยแสนอร่อย ผมกวนนมให้เป็นเนยได้ด้วย แต่เป็นอย่างหนึ่งแล้วในรายการของชีวิตผมนะ ซึ่งคือการกวนเนยด้วยมือ มือของผมเอง มันเป็นเนยที่เอ่อส่วนผสมของนมมากที่สุด มันเหมือนวิปครีมเลย นี่คือผลจากการลงแรงไปทั้งหมดตลอดวันนี้นะ เนยที่ได้จากการกวนก่อนหน้านี้นั่นเอง นมเนยจะถูกนำไปต้มเพื่อทำโยเกิร์ต ซึ่งต่อมาจะถูกเก็บเป็นชีส โอ้ชีส เต็นท์ทำมาจากขนจามรี มันมองทะลุได้ อย่างที่คุณจะเห็นน่ะนะ นี่แต่ยังไงก็ตาม น้ำก็ซึมผ่านไม่ได้นะ ถือว่าดีจริง
พวกเขาพักอยู่ที่นี่ในฤดูร้อน
ๆอืม
และจะย้ายไปในฤดูใบไม้ร่วง
อืม
เขาย้ายไปที่นี่จามรีสามารถกินหญ้าได้
อืม อาหารเช้าของคนเลี้ยงสัตว์เร่ร่อนคือแซมป้า แป้งที่ทำมาจากชาเนยและแป้งบาเล่
喝草。哎呀，热的。
อืม โอ้โอ้ อืมอืม
ฟ้าสีครามเมฆสีขาวสีเขียวทุ่งหญ้าสีเขียวนั่นยิ่งไปกว่านั้นก็คือมีจามรีม้า ที่อยู่ท่ามกลางภูเขาเป็นสิ่งที่วิเศษเลย
เราถามเขาว่าคุณเคยคิดจะไปอยู่ในเมืองบ้างไหมเออเขาพูดว่าไม่มันไม่เคยแต่มันไม่แม้แต่มันคือไม่จริงๆอะนะมันก็แค่ไม่ผมไม่เคยจะไปดูเขาสิ เขาเป็นผู้ชายที่มีความสุขที่สุดที่ผมเคยเจอในจีนเลยล่ะ ไฟในเต็นท์ใช้เชื้อเพลิงจากกองมูลของจามรีและสิ่งที่ผมจะต้องทำต่อไปแน่นอนว่าไม่ได้อยู่ในรายการที่ผมต้องการจะทำมาก่อนแน่ นี่คือกองอึที่เปียกและเหม็นมากเลย อย่างน้อยมันก็ไม่อุ่นนะนะ เอออืมเป็นงานที่สกปรกมากๆเลย แต่ก็ง่ายกว่างานที่ทำมาวันนี้ เออไม่มีอะไรที่ไม่คิดว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของผม อ๋อ ตอนนี้เขากำลังปั้นมูลสัตว์ให้เป็นแผ่นบางๆแล้วก็ พวกเขาจะได้ใช้มันจุดเอ่อไฟง่ายๆนะผมไม่เคยคิดเลยว่าเราเอ่อจะใช้มือทำกับพวกนี้ จริงๆมันก็เป็นแค่สิ่งสกปรกที่ออกมาจากก้นจามรีแค่นั้นนะนะ กำจัดของเสีย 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 เออ แค่ผมมองหน้าเขาผมก็สามารถบอกได้เลยว่าเขามีความสุขและสงบแค่ไหนเรากำลังพูดถึงเออคนที่มีความพอใจในชีวิตของตนเองณปัจจุบัน ทาชิให้เวลาตัวเองสิบปีในการกลับมามีชีวิตแบบคนเลี้ยงสัตว์เร่ร่อน นี่เป็นลูกสัตว์ที่พบในภูเขาสัตว์นี่เล็กจังเลย ผมไม่รู้ว่ามันตัวอะไรอ่ะแม่ของมันตายผมจะเอามันมาเลี้ยงที่นี่พอมันโตขึ้นผมจะคืนมันสู่ภูเขาอะนะให้มันอิสระ อืมมันมีชื่อไหมอ่ะ เออมันชื่อแฮร์รี่อ่ะจริงเหรอ <laughs> เออขอบคุณนะขอบคุณที่สอนผมหลายอย่างเลยเกี่ยวกับวัฒนธรรมคามอืมยินดีครับในฐานะคนคามนี่คือสิ่งที่ควรทำอ่ะนะ ทางที่ผมจะไปต่อจะพาผมไปยังฝั่งแม่น้ำอีกสายหนึ่งแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของจีนแม่น้ำห่วงโห ย้อนกลับไปในอดีตสองฝากฝั่งแม่น้ำแห่งนี้เต็มไปด้วยหมู่บ้านมากมายและยังมีชนเผ่าต่างๆซึ่งผมหวังว่าจะได้พบพวกเขาใน Route Awakening